วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกคำสอนหนึ่งที่เรียบง่าย แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นคำสอนเรื่องความไม่แน่นอน จากหลวงพ่อชาสุภัทโธ พระวิปัสสนาจารย์สายวัดป่าที่ทั่วโลกให้ความเคารพนับถือกันครับ เอาละครับ เรื่องมันเริ่มมาจากเรื่องเล่าของพระฝรั่งรูปหนึ่ง ที่ท่านเคยเชื่อมั่นในอะไรบางอย่างแบบสุดจิตสุดใจเลยนะ แต่แล้วความเชื่อมั่นนั้นก็กลับพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง คือพอท่านเห็นพระไทยบางรูปสึกออกไปเนี่ย ในใจมันก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาทันทีเลยครับ แบบตัดสินไปแล้ว สงสารไปแล้ว ท่านมองว่า โอ้โห คนเหล่านั้นช่างน่าเสียดายจริง ๆ ที่ทิ้งหนทางอันประเสริฐนี้ไป คือต้องเข้าใจก่อนว่าณจุดนั้นเนี่ยศรัทธาของท่านมันเต็มเปี่ยมเลยนะ ท่านปักใจเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าชีวิตในผ้าเหลืองเนี่ยแหละ คือหนทางเดียวที่ถูกต้อง และดีงามที่สุดแล้ว แต่แล้วเรื่องมันก็พลิกเลยครับ ไม่นานหลังจากนั้น ตัวท่านเองนั่นแหละที่กลับอยากจะสึกซะงั้น ประสบการณ์นี้มันเปลี่ยนมุมมองของท่านไปโดยสิ้นเชิงเลยทำให้ท่านได้เห็นกับตาตัวเองเลยว่าไอ้ความคิดเห็นที่เคยแข็งแกร่งปานหินผาของท่านเนี่ย มันไม่แน่นอนขนาดไหน ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ การพลิกกลับแบบหน้ามือเป็นหลังมือของความเชื่อมั่นของท่านนี่แหละครับ มันชี้ให้เราเห็นกับดักอะไรบางอย่าง กับดักที่มันไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยนะ แต่มันอยู่ในใจเรานี่เอง ทีนี้เรื่องราวของพระฝรั่งรูปนี้เนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราอยู่ มันกำลังชี้ให้เห็นถึงอันตรายอย่างหนึ่งครับ อันตรายของศรัทธาที่มันพุ่งไปข้างหน้าเร็วเกินไป โดยที่ไม่มีปัญญาคอยคุมเกมอยู่นั่นเอง ในทางพุทธศาสนาเนี่ยศรัทธามันคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แต่หลวงพ่อชาท่านเตือนไว้ว่า ถ้ามีแต่ศรัทธาอย่างเดียวเพียวๆเนี่ย มันก็เหมือนคนตาบอดที่แข็งแรงมากๆอะครับ คือมีแรงวิ่งเต็มที่เลย แต่ไม่รู้ทิศทาง สุดท้ายก็อาจจะวิ่งตกเหวไปได้ง่าย ๆ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือพอใจเรามันมีศรัทธาแรงกล้าสุดๆเนี่ยนะ ทุกอย่างที่เราคิดมันจะดูเหมือนใช่ไปหมดเลย มันดูถูกไปหมดเลย ใจมันกลายเป็นผู้พิพากษา ตัดสินทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกเลย แล้วเราจะเลี่ยงกับดักนี้ได้ยังไง ในคำสอนก็ได้กรอบเอาไว้ครับเป็นพลังทางจิต ห้า อย่าง หรือที่เรียกว่าพละ ห้า ที่ต้องทำงานด้วยกันเป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบ พลัง ห้า อย่างนี้เนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันเหมือนทีมฟุตบอลเลยครับ ศรัทธาก็เหมือนแรงผลักดันที่อยากจะชนะเกมให้ได้ วิริยะก็คือความฟิตของนักเตะที่วิ่งได้ไม่มีหมด สติก็คือการรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในสนาม สมาธิก็คือการจดจ่ออยู่กับลูกบอล แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าขาดกัปตันทีมที่ดี ซึ่งก็คือปัญญาที่จะคอยวางแผนและชี้นำทิศทางของเกมนั่นเอง ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะ แม้แต่แมวตัวหนึ่งที่กำลังจ้องจะจับหนูเนี่ย มันก็ใช้พลังพวกนี้เหมือนกันนะครับ มีทั้งสติ มีทั้งความเพียร มีสมาธิที่นิ่งมาก อ้าว แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายครับ สำหรับคนเราเนี่ยพลังทั้งหมดนี้ต้องถูกนำทางด้วยสิ่งที่สูงกว่านั้น สิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้องนั่นเอง และนี่แหละครับ ที่นำเรามาสู่หัวใจของคำสอนในวันนี้ เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะมาปรับสมดุลของพลังทั้งหมดนี้ ให้อยู่ถูกที่ถูกทาง และไอ้เจ้าสัมมาทิฏฐิที่ว่าเนี่ยความเห็นที่ถูกต้องที่จะช่วยให้เราไม่ไปติดกับดักความเชื่อของตัวเอง มันคืออะไรกันแน่ คำตอบมันเรียบง่ายมากๆเลยครับ แต่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือคำว่า ไม่แน่ หลวงพ่อชาท่านสอนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจมันเริ่มฟูขึ้นมา เริ่มคิดว่า เฮ้ย เรานี่มันจริงว่ะ เราบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านบอกให้ไปกราบพระพุทธรูปเลย แล้วบอกกับใจตัวเองว่า ไม่แน่หรอก แล้วถ้ามันคิดไปไกลกว่านั้นอีก คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยนะ ท่านบอกว่ายิ่งต้องบอกตัวเองดัง ๆ เลยว่า ยิ่งไม่แน่เข้าไปใหญ่ นี่แหละครับคือการปฏิบัติ คือไม่ว่าอะไรจะผุดขึ้นมาในใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องร้าย ความสุขความทุกข์ ให้คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า สิ่งนี้มันไม่แน่ มันเป็นเหมือนการสร้างที่พึ่งไว้ในใจเราเอง เพื่อที่จะหยุดเราไม่ให้ไปคว้า ไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรก็ตามว่ามันเป็นของจริงแท้แน่นอน โอเค แล้วเราจะเอาเครื่องมือที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ อย่างคำว่าไม่แน่เนี่ย ไปใช้เพื่อหาอิสรภาพในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง หลวงพ่อชาท่านก็ยกภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากๆเลยนะ ท่านบอกให้ลองนึกถึงต้นไม้เล็ก ๆ ต้นหนึ่งที่มันโตอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่จะหาแสงแดดให้ตัวเองรอดเนี่ย มันก็จะค่อยๆ เบนลำต้นของมันหนีออกจากเงาไปหาแสงสว่าง โดยธรรมชาติของมันเอง ปัญญาก็ทำงานแบบนี้แหละครับ คือพอปัญญามันเห็นแล้วว่า อ๋อ ไอความคิดแบบนี้ ไอความยึดมั่นแบบนี้ มันคือสาเหตุของความทุกข์ มันก็จะค่อยๆ เคลื่อนใจของเราออกจากสิ่งนั้นเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับมันเลย พอเราเอาหลักการนี้มาใช้กับชีวิตจริง ๆ เราก็จะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เราชอบ อืม มันก็ไม่แน่ สิ่งที่เราเกลียด ก็ไม่แน่เหมือนกัน อารมณ์ดีๆ ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ไป ไม่แน่ อารมณ์แย่ๆที่เข้ามา ก็ไม่แน่เหมือนกัน หรือแม้แต่ความคิดเห็นที่เราปักใจเชื่อมาตลอดชีวิต มันก็ไม่แน่ทั้งนั้นแหละครับ หัวใจสำคัญสุดท้ายมันเลยไม่ใช่การห้ามไม่ให้เรามีประสบการณ์นะ ไม่ใช่การต้องไปเป็นหุ่นยนต์ไร้ความรู้สึก แต่คือการหยุดยึดประสบการณ์เหล่านั้นไว้ ว่ามันเป็นความจริงแท้ที่ถาวร และนี่แหละครับ คืออิสรภาพที่แท้จริงที่หลวงพ่อชากำลังชี้ให้เราดู คือการที่เราสามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่ แต่ไม่ต้องตกเป็นนักโทษในคุกที่เรียกว่าความคิดของตัวเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราทุกคนได้ลองกลับมาคิดกันดูนะครับว่า ในวันนี้มีความเชื่อมั่นอะไรบ้างที่เรายึดไว้แน่นเหลือเกิน จนมันอาจจะกำลังสร้างความทุกข์ให้กับเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า